เปิดให้เต็มที่หน่อยไปแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา เปิดให้เต็มที่เลยลูก ไปแบบไม่เหลือมานั่งตัวเหลือตัวไม่เหลือ ไม่มีขอบเขตไปเลยลูก แต่ภาษาอังกฤษให้ฟังด้วย ไปด้วยกันเลยทุกอย่างลูก สิ่งที่มันไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือสิ่งที่มันไม่มี ทั้งมีทั้งไม่มีนี่ก็ คือทุกอย่างไปเลยลูกไปด้วยกันเลยทุกอย่าง สิ่งที่ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดนี่ก็ไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่าง ตัวนอกเหนือสละตัวนอกเหนือเองตัวนอกเหนือหมดตัวนอกเหนือเองอย่างเงี้ยลูก ตัวนอกเหนือสละตัวนอกเหนือเองตัวนอกเหนือหมดตัวนอกเหนือเอง เอากล้องพอบรรณเคราะห์หน่อยนะอย่าไปเชื่อทานเสลด มันไม่ตรงหรอกนะจิตในดิกชันนารีมันไม่มีภาษาหลวงพ่อมันเป็นภาษาบัญญัติที่นอกเหนือบัญญัติ มันไม่ใช่บัญญัติแบบสังคมดังนั้นต้องฟังดีๆ ภาษาดิกชันนารีเป็นภาษาตลาดเป็นภาษาสังคมเป็นภาษาเซาะกาว มันเป็นภาษาตลาดมันไม่ใช่ภาษาที่ลุ่มลึกจริงๆมันไม่ใช่ภาษาที่ลึกซึ้งจริงๆมันไม่ใช่ภาษา ที่มัน นอกเหนือภาษาดังนั้นอย่าไว้ใจเรื่องดิกชันนารีมันจะได้แค่ภาษาคุยกันธรรมดาทั่วไปเท่านั้นลูก ขยันแปลก็ฟังหน่อยนะ คืออย่าให้เพี้ยนอ่ะเพี้ยนไม่ได้ นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองนี่ก็คือทุกอย่างลูกมันคือทุกอย่างไปเลย เดี๋ยวมันก็หลุดช่วยกันไปเองลูก สลายความหลงติดหลงยึดไปเอง ให้ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเองมันก็คือทุกอย่างไปเลย
Nothing left even
เรียกว่าพุทธะอรหันต์โพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์อริยเจ้าอริยสงฆ์สรรพสัตว์ไปด้วยกันเลย
Everything together.
พุทธะปัจเจกพุทธะมหาโพธิสัตว์อรหันต์ มหาอรหันต์อริยเจ้าอริยสงฆ์
Monk,
สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ไปด้วยกันเลยจะได้ล้างกันไป แต่ได้ไหม โอเคนะช่วยเคาะหน่อย ไม่ต้องไปแบ่งอะไรแยกอะไรเลยเพราะ ทุกอย่างมันไม่เคยแบ่งแยกกันในตัวมันเองอยู่แล้วไงลูกมันก็อยู่ด้วยกัน
You need to separate. You need to
ไปด้วยกันอยู่
separate things this from that. Everything go together.
ไม่ต้องไปแยกนิพพานไม่นิพพานไม่ต้องไปแยกอย่าไปสร้างแยกมันขึ้น
Not
อย่าไปแบ่งแยกมันขึ้นมา balance ไปด้วยกันเลยเสถียรไปด้วยกันเลย พร้อมกันไป ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง ไม่เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ ไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขตเอง ไม่มีขอบเขตก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขตเอง ไม่มีขอบเขตก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขตเอง ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือลูก พร้อมกันไปทุกอย่าง ไม่มีขอบเขตก็ไม่เหลือแม้กระทั่งไม่มีขอบเขตเองก็ ทุกอย่างเลยไปด้วยกัน ทุกอย่างทุกอย่าง ไม่เหลือทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือ
Không dư sót cả cái dư sót cả cái không dư sót.
ทุกอย่างลูกทุกอย่าง อย่ามัวแต่ทีละอย่างสองอย่าง พร้อมกันเลยทุกอย่าง ไม่เหลือมันทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Không dư sót cả cái dư sót cả cái không dư sót.
ไม่มีมันทั้งตัวมีตัวไม่มีไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Không có cái có và cái không có cùng nhau một.
นอกเหนือจิตนอกเหนือใจไปนอกเหนือนอก
Beyond mind, beyond
เหนือใน นอกเหนือตัวนอกเหนือลูก
beyond
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย ไม่ใช่แค่ไม่เนื่องในกายไม่ใช่แค่ไม่เนื่องในจิตไม่ใช่แค่ไม่เนื่องด้วยอะไร ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย ไม่เนื่องด้วยทั้งตัวเนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วย ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรหัสในของความไม่ยึดติดตรงนั้น ใช้ไปบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะบื้อมาบื้อไป ตำหนิไปด้วย จะได้นอกเหนือ จิตเป็นนอกเหนือตัวนอกเหนือ จะได้นอกเหนือสรรพสิ่งเป็นนอกเหนือจิตเป็น นอกเหนือตัวรู้ไม่รู้เป็นนอกเหนือตัวเห็นไม่เห็นเป็น นอกเหนือตัวนอกเหนือนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือนอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
Ngoài cả cái ngoài.
ทุกอย่างก็คือนอกเหนือตัวนอกเหนือไปเลยลูก
Mọi thứ là vượt ngoài cái ngoài
ทุกอย่างก็คือไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยไปเลย
Mọi thứ là không
So
cả cái
even not
ทุกอย่างก็คือไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดไปเลย
mọi thứ là không dính cả cái
ดำริสรุปตรัสรู้ไปด้วยดำริสรุปล้างไปด้วย
Remind yourself,
อย่าไปอยู่กับตัวรู้เฉยๆรู้ธรรมดานะนี่เขาเรียกว่ามันยังเสพติดอยู่ลูก
remind
Nó vẫn còn
ต้องวะออกจากตัววะคลายออกจากตัวคลาย
ra khỏi
so.
cái
นอกเหนือตัวนอกเหนือเองไม่ต้องไปนอกเหนืออะไรลูก
Cái vượt ngoài, không cần vượt ngoài cái gì.
ไม่เนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วยเองนั่นแหละไม่ต้องไปไม่เนื่องด้วยอะไร
Cái không nương tựa cái không nương tựa
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองนั่นแหละทุกอย่างไม่ต้องไปนอกเหนืออะไร
Beyond
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเองอ่ะทุกอย่างลูกไม่ต้องไปไม่เหลืออะไร
Không cần không thương xót cái gì.
แล้วก็ทุกอย่างด้วยพร้อมกันไปทุกอย่าง
Mọi
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองลูกไม่ใช่ไปคอยไม่ยึดอะไร
phải cố
ตัวไม่ยึดสลายตัวไม่ยึดเองตัวไม่ยึดสละตัวไม่ยึดเองตัวไม่ยึดหมดตัวไม่ยึดเอง
cái không
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไม่ต้องไปคอยไม่ยึดอะไร
phải cố
นอกเหนือตัวนอกเหนือเองลูก
cái vượt ngoài,
ไม่ต้องไปคอยนอกเหนืออะไร
vượt ngoài
นอกเหนือหมดตัวนอกเหนือเองนอกเหนือสลายตัวนอกเหนือเอง
ngoài
นอกเหนือตัวนอกเหนือเองลูกนอกเหนือหมดตัวนอกเหนือนอกเหนือสลายตัวนอกเหนือ
cái vượt ngoài khỏi những cái vượt ngoài,
นอกเหนือหมดภาระในตัวนอกเหนือเอง
vượt ngoài những cái nặng những cái vượt ngoài,
ทุกอย่าง
mọi thứ.
มันไม่ใช่แค่นอกเหนือตัวนอกเหนือแต่มันคือทุกอย่าง
Cái vượt ngoài mà là mọi thứ.
จะได้เป็นเนื้อหามหากรุณาไปด้วย มันไม่ใช่แค่ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยลูกแต่มันคือทุกอย่าง
Mà nó nghĩa là mọi thứ.
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยนะมันคือทุกอย่าง
Mà nó nghĩa là mọi thứ.
มันไม่ใช่แค่ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
Phải
แต่มันคือทุกอย่างลูก มันจะได้เป็นเนื้อหามหากรุณาไป
mà nó nghĩa là mọi
ไร้ร่องรอยล้างช่วยดับล้างช่วยว่างล้างช่วย มันคือทุกอย่างทุกประโยคที่ให้ไป
nghĩa là mọi
เป็นประโยคแห่งมหากรุณา
câu
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเองเนี่ยไม่ใช่ไม่เหลืออะไร
không phải
ไม่เหลือตัวไม่เหลือเองอะไร
không thương xót
ไม่เหลือมันทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือเนี่ย
không phải là thương xót cái
ไม่ใช่ไปไม่เหลืออะไรนะ
không phải là
ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
không thương xót cái
ตัวไม่เหลือสลายตัวไม่เหลือเองตัวไม่เหลือสละตัวไม่เหลือเองตัวไม่เหลือทิ้งตัวไม่เหลือเองตัวไม่เหลือหมดตัวไม่เหลือเอง
không thương xót những cái
อย่างเนี้ยก็ไล่ร่องรอยล้างมันไปว่างล้างมันไป นิพพานล้างมันไป
à
ไม่เนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วยไม่ใช่ไปไม่เนื่องด้วยอะไร แต่ไปไม่เนื่องด้วยอะไรเมื่อเป็นปัญหา พาไปด้วย ไม่เนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วยเอง
Not associate, even not associate.
ตัวไม่เนื่องทิ้งตัวไม่เนื่องด้วยทิ้งตัวไม่เนื่องด้วยเองตัวไม่เนื่องด้วยกับสละตัวไม่เนื่องด้วยเองตัวไม่เนื่องด้วยสลายตัวไม่เนื่องด้วย
Associate, one cannot associate.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Nothing left, nothing left.
อย่างไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Nothing left, even the nothing left.
ทุกอย่างไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
Associate,
ทุกอย่าง ไปอย่างเนี้ยพร้อมกันไปอย่างเนี้ยทุกอย่าง
Together.
จะตัดตัวตัดให้ละตัวละให้สละตัวสละให้คลายทิ้งคลายให้สรุปไปอย่างนี้ลูก
You will use cut the limit
ไม่เหลือตัวไม่เหลือไม่ใช่ไม่เหลืออะไร
Nothing, nothing.
ไม่ใช่ไปไม่เหลือกิเลสตัวไหน ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
Nothing.
ตัวไม่เหลือหมดตัวไม่เหลือเองตัวไม่เหลือสลายตัวไม่เหลือเอง
Left sense the nothing left itself.